มาฮะ มาต่อกับ EP ที่ 4 กันดีกว่านะครับ เข้าสู่เนื้อเรื่องหลักครับ ก็จะมีตัวละครที่เราจะต้องไป ออกตามหานะครับ ก็คือเดี๋ยวเราเล็งไว้แล้ว ก็คือเจ๊คนนี้นี่ใจมาครับ นักล่านะฮะ แล้วถ้าไปถึงเนี่ยเขาจะมีภารกิจอะไรให้เราทำอีกหรือเปล่านะไปผจญภัยกันครับ อะไรวะ อ๋อ กองไฟ โอเค จุดไฟครับ เรียบร้อย น่าจะเป็นจุดวาร์ปได้แล้ว กองไฟสโตนวอร์ด โอเค ต้องเลี้ยวซ้ายเหรอ เฮ้ย ดูเหมือนจะ ตรงนี้จะมีการต่อสู้ หมดหรือยัง แค่นี้เหรอ เฮ้ย ตรงนี้อะไรกันอะ เฮ้ย เสือนี่ว่ะ เฮ้ย เชี่ย ตัวนี้อยากได้ ตัวนี้อยากได้ แป๊บนึง เก็บนายก่อน เฮ้ย เอาละ ไอ้บ้า เดี๋ยว โอ้ย เสืออะไรวะน่ะ เสร็จฉันเสร็จฉันไอ้นาย เสือดำเหรอ อุ้ยน่ารัก เสือดำของข้า เจ้าบุญโทนมาแล้ว น่าจะหายากไหมเนี่ยดูสิ โอ้
Flashdown.
แป๊บนึงนะ โอ้ แข็งแกร่งสุดๆไปเลยตัวนี้ ไม่ค่อยไวมากแต่แข็งแกร่งครับตัวที่ได้มาหลบซ่อนไม่ค่อยดี โอเค ใช้ตัวนี้แหละ เฮ้ยเหมือนเราจะต้องไปนอนแล้ววะ ที่พักอยู่ไหนวะเมื่อกี้ เป็นไง โอ้ เจ้าแมวของฉัน ไม่มีใครกล้าหือหรอก เฮ้ยเจออีกตัวแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยสมเสร็จ นายออกมาตอนกลางคืนสินะ เอ้าอันนี้ใครฆ่า เรายังไม่ทันฆ่าเลย หืม นั่นไง เจอแล้ว เฮ้ยมันไม่กินด้วยวะ มากินซะเออ
Guar damnash magam.
เฮ้ยโอ้โห เดี๋ยว อยู่เฉยๆนะลูก สิงโตถ้ำครับมาแล้วอีกตัวหนึ่ง ไหนไปดูความแข็งแกร่งของเจ้าสิ ก็ยังไม่เท่าเจ้าตัวแรกที่เราได้มานะสำหรับตระกูลแมว อะ โอเคครับ ไหนๆแล้วเราก็ขอนอนก่อนแล้วกันนะ <laughs> หมดแรงทั้งคนเล่น น่าจะใกล้ถึงแล้วแต่ว่าขอเปลี่ยนลูกชายก่อนละกันลูกชายเยอะเหลือเกินเอาเป็นตัวนี้นะ บุญโทนลูก ไปไอ้ขาวเก็บไปก่อน ไปพักก่อนนะ บุญโทนมาแล้วเหรอลูกโอเคลูบหัวก่อนเลย แม่ตัวโปรดของเรา น่ารัก โอเค ไปกันต่อครับมา อีก400เมตรไม่น่าไกลมาก เรายังไม่ดูฉากบู๊ของ เจ้าเสือที่เราได้มาเลยนะ เดี๋ยวต้องมีสักฉากหนึ่งแล้วแหละ ไปยังไงวะน่า นี่ไง เฮ้ย ไปกันเลยลูกไปเลย จัดการมัน สวยงาม อีกคนนึงไปเร็ว อุ้ยโอ้โหข้างหลังก็มีพวก สวยงามมันต้องอย่างนี้ สวัสดีครับลูกพี่ โอ้มาด้วยกันทันพอดีเลย
Charda Guarpati.
อ่ะ อ๋อปาร์ตี้โอเคเราเป็นปาร์ตี้เดียวกันนะ โอ้โห อุ้ย ฝูงหมาป่า เราไปแจมไหมลูก เราแจมไหมเราแจมไหมแต่แม่งเยอะว่ะ มันเยอะว่ะมันเยอะว่ะ เดี๋ยว นี่มีขู่ด้วยเป็นไง กล้าไหมล่ะ ในระดับของความโหดนี่นายกล้ามาแจมกับลูกเราปะ ก็ไม่กล้าหรอกโอ้น่าสงสารเดินติดหินโอ้แบบเหมือนแบบว่าเฮ้ยอย่าอย่าผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วโลกไงโลกโลกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปเลยลูก เฮ้ยไอตัวนี้มันจะเล่นเราเหรอเฮ้ยมันเล่นเราอะ โอ้โหมันไม่กลัวเลย ถึงแล้วสินะ โอเค ฮะ คืออะไรอะ ถอย
Tawinja.
เจ้าคือเบนจา
Nutayuanka.
เจ้ายังหนุ่ม
Shlauta.
ส่งเสียงดัง
Majish padi mama fuai.
ตีนโตเหมือนแมงมอส ตีนโตเหมือนแมงมอสเนี่ยนะ
Duasa shwalim harsarkamas.
แล้วแกลอยหมีมา2 วันเจ้าทำให้มันวิ่งมา
Shitaugata.
Dua sashwalim samharsi.
ต้อง2 วันเพื่อหมีตัวเดียว
Hars hapchu waida,
เนี่ยนะเหรอ ถ้าตามหาหมีได้เร็วกว่าเจ้าอีก
quati salka daicha.
Majish washta mama padi.
คุยโตโอ้อวด
Kwati salka. Daish.
งั้นทำให้พวกเราดูดิ
Aish hars waidata.
หากเจ้าเจอหมีอ่ะ
Tushiguash.
ก็เดินให้เบาๆ เออจะโอ้โหลีลาเจ๊แก เอ้า หายไปไหนแล้ววะ ออกล่าเลยเหรอ
Hars chagwash.
นี่คือเรามาถูกไหมภารกิจ น่าจะคนเมื่อกี้แหละที่เราต้อง เรียกเข้าหมู่บ้านใช่ไหม โอเควิต้นอะไรวะเนี่ย นี่คือร่องรอยของหมีสินะ เห็นหรือยังลูก อันนี้คืออะไรอ่ะ
Gasuri hars.
โอ้ หมีที่หิวโหยด้วย มันทำ โหรังผึ้ง แล้วก็มีการขูด ฝนเล็บไว้ เฮ้ยตัวใหม่นี่ว่ะ เฮ้ยเจาะ โอ้โหตัวนี้แม่งโคตรโคตรดุอ่ะ หลบลูกหลบแป๊บนึง ตัวนี้มันใจสู้จำได้เลย เราต้องการหมีไม่ใช่ตัวนี้ ข้างหน้าเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้มีตากปลาด้วย โอ้มีเขื่อน โหโซนนี้ เอานี่มันคนนี่ โอ้ เจ้าหมีมัน ไปอยู่ไหนแล้วล่ะ ต้องตามไป โอ้โหมันไปทางนู้นป่ะ นี่มัน เป็นแคมป์นี่เป็นค่าย โหมันมาบุกถึงนี่เลย นี่ไงร่องรอย โอ้โห นั่นหรือเปล่า เจ้าหมีที่เราต้องการอ่ะ นี่สินะ ถ้ำสตองจอ เอาเลยลูก เปิดก่อนได้เปรียบ เยี่ยมมากเลยโอ้โห เป็นไงล่ะ ด้วยความร่วมมือของพวกเรา ชำแหละหมีก็เลยสีน้ำตาลบอกว่าจะเป็นตัวนี้นะ ผมไม่มีใหญ่กว่านี้นะ โอเค เดินวนไปไหนวะกู อุ้ย
Suan man mama padi.
ล่าได้ดีเจ้าตีนโต
Di iguar cham cham shadafmas.
เราทำให้มันอ่อนแรงเจ้าเลยฆ่ามันได้ง่าย
Langligwan dafmas.
โอ้โหงั้นเหรอ เรนจาผู้เชี่ยวชาญ จ่ายมา เอ้ยมันเกิดมัน อ่ะเอาไปลูก ทำได้ดีมาก โอ้เหมือนจะเป็นรังหมีในตรงนี้ถ้ำหมีใช่ไหม โอ้ใช้ได้เลยนะ ถ้ำหมีครับ เมื่อเราทำการ อะไรอ่ะ ไม่กล้าไม่กล้า <laughs> โอเค ภารกิจเมื่อกี้ทำให้เรา ได้ปลดล็อก บางอย่างเกิดขึ้นนั่นก็คือ ทักษะที่เราจะสามารถที่จะ นี่ครับ นี่มาล่อไอ้พวกนี้ได้ละ เราสามารถที่จะจับพวกหมีได้แล้วเอาว่า แล้วก็เสือด้วยไอ้เสือเขี้ยวดาบ ใช้เหยื่อล่อเพื่อทำให้มันเชื่องโอเค เฮ้ยโอ้โห ใครลอยกระทงวะ <laughs> ยังไม่ถึงลอยกระทงเลย ปะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุด ที่พักใช่เปล่า เรายังไม่เคยฆ่าเต่าเลยอะ มันจะให้อะไรเราวะ เฮ้ยโอ้โหน้องเด้ง เก็บเนื้อเลย ขอโทษนะขอวิจัยหน่อย ได้อะไรวะ ข้างหน้านี้ มี การจุดเผา หวังว่าจะเป็นหมู่บ้านของพวกเรานะ ค่ายแม่น้ำเทสกา เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า เดี๋ยว เอ้า ไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอ โอ้โหโคตรเดือดลวกกูลวกเดี๋ยวกูจะตายเดี๋ยว โอ้โหเยอะเว้ยเยอะเยอะ นึกว่าพวกเดียวกันโหย ไอ้ปอกฟ้า อวตารเหรอนายเป็นอวตาร แก๊งไหนวะเนี่ย แก๊งอวตารวะแก๊งอวตารเหรอ โอ้โห ลูกกูแม่งดุชิบหายเลย เอาละ ครอบครองเรียบร้อย เอาไว้นี่แล้วกันนะ เอาลูกโอ้โหเกือบตายเกือบตาย ทำได้ดีมากเลยนะบุญโทน อุ๊ย ได้ยินเสียงแบบเหมือนมีคนนะ เดี๋ยวนะ
Warpati
ปาร์ตี้อะไรล่ะ
Nuni Altamsha.
อ๋อ นายนี่เอง อู้ยอาหารนันโอช้า ขอเลยนะ อะไร อะไรเยาะเย้ย
Warpati su winja.
เยาะเย้ยอะไร <laughs> เดี๋ยวมันก็เล่นด้วยหรอก เยาะเย้ยอะไร มันมีให้ล่าปลาไหม ชิปหายแล้ว เดี๋ยว ไม่ใช่ปลาแล้วแบบนี้ แป๊บนึงนะ โหลลูกพี่ อันแน่ เฮ้ยเคียมันมองมาแล้วเอ้ยลูกหนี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  มาเดี๋ยวเราทำการนอนก่อนแล้วกันมีเตียงให้ไหม ต้องมีสิ เดี๋ยวจะไป quest ต่อไปกัน
Fara Swaldam Lauhanpash Hafchu Nihai.
น่าจะเป็น ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรง นี้ ไม่ใช่หรอ มาขอนอนก่อนเลย รุ่งเช้าแล้วค่อยออกเดินทางกันก่อน ใช่แล้วเราไปต่อกับ EP หน้านะกันนะครับสำหรับ EP นี้อาริงาโต